ครับสวัสดีครับจากเพจร้านเตาเคฟ Byboy กับตอนแรกการจ้างครับก็วันนี้จะพาท่านมาดูเตา นึ่งอบไอน้ำเป็นระบบไฟฟ้าครับชุดนี้จะเป็นเตาสแตนเลสทั้งตัวสแตนเลสแท้ครับสามศูนย์สี่ มาชมกันเลยชุดนี้จะเป็นตัว ตัวฝา ฝาปิดเขาจะมีให้สองใบครับ จะเป็นแยกปิดประมาณครึ่งมิลมีหูจับให้สองอัน แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว ตัวเตาเป็นตัวเตาไฟฟ้าครับใช้ขดลวดเป็นสองอันคือมีสองฝั่งแล้วก็มีตัวปรับอุณหภูมิสองอันก็คืออันแรกจะเป็นฝั่งนี้แล้วก็อันที่สองเป็นตัวฝั่งนี้ครับคือปรับแยกกันเราสามารถแยกปรับได้ว่าจะเอาเปิดฝั่งไหนหรือฝั่งหนึ่งก็ได้จะมีเบรกเกอร์ตัดไฟให้ครับ แล้วก็ความยาวของตัวเตา อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรครับแล้วก็ความกว้าง ห้าสิบเซนติเมตรครับแล้วก็ความสูงของตัวเตานะครับ อยู่ที่สิบหกเซนติเมตรครับอ่าดูข้างต่าง ตัวเตาก็จะเป็นสแตนเลสทั้งตัวเลย มีรับประกันสินค้าให้หนึ่งปีครับ ตัวต่อมาจะเป็นตัวถาดไว้สำหรับ อุ่นนึ่งครับตัวนี้ก็จะมี ถาดสแตนเลส ความกว้างความยาวเท่ากันครับแต่ความสูงของตัวถาดใส่น้ำ ก็จะสูงอยู่ที่ยี่สิบเซนติเมตรครับแล้วก็ตัว จะมีตัวตะแกรงให้ ตัวตะแกรงด้านใน ความสูงของตัวตะแกรงจะอยู่ที่ สิบสองเซนติเมตรครับแล้วก็ ถ้าวัดจากตะแกรงขึ้นมาจนถึงขอบด้านบน ก็จะได้อยู่แปดเซนติเมตรครับ ก็จะประมาณนี้ถ้าลูกค้าสนใจเตานึ่งหวยน้ำระบบไฟฟ้าแก๊ส ก็สามารถสอบถามได้ที่เพจเฟซบุ๊กเตาเคฟ Byboy กับตอนแรกการจ้างครับ